ยิ้มลองโปรดดูสิพี่ตั้งใจซื้อให้นะ
อะไรนะ
เฮ้ยใครวะหยุดด้วย
เฮ้ยคุณโอ๊ต คุณโอ๊ตคะ ขนาดนี้เรียกไม่เห็นอีก โถ่
ยิ้ม ใส่ก่อนนะ ขอโทษทีพอดีหมาพี่มันหลุดอะ
พี่โอ๊ตพี่บ้าไปแล้วเหรอหมามันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง ต้องเป็นแม่บ้านแน่ๆที่ปล่อยหมามาลากชุดฉัน
จริงเหรอแพม
จริงค่ะ ฉันเป็นคนปล่อยฟรีเอง
แล้วเธอทำแบบนี้ทำไม
คุณโอ๊ตคะคุณผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ท้องจริงๆนะคะ
แกพูดอะไร เลอะเทอะ พี่โอ๊ต จัดการให้ฉันเลยนะ
แพม ต่อไปอย่ายุ่งเรื่องนี้อีก เอาฟี่ไปเก็บไป เร็วๆ
ค่ะ ไปฟี่
พี่โอ๊ต พี่อย่าไปฟังยีแม่บ้านนั่นนะ ฉันท้องจริงๆ
พี่เชื่อ พี่เชื่อใจยิ้มอยู่แล้วนะ ต้องขอโทษแทนแม่บ้านนั้นด้วย
ช่างมันเถอะ วันนี้หนูขอเงินแสนหนึ่งได้ไหม หนูจะเอาไปซื้อเสื้อผ้าเด็กน้อยอะ
ได้สิเดี๋ยวพี่โอนให้นะ
ใจดีจัง
พี่ไปทำงานก่อนนะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะ
ครับ
นี่ ยายแม่บ้าน มานี่หน่อย
คุณยิ้มมีอะไรคะ
อะ ไปซื้อของที่ร้านหนึ่งศูนย์ห้าให้ฉันที
ร้านหนึ่งศูนย์ห้า มันไกลมากเลยนะคะคุณยิ้ม
ไกลแค่ไหนเธอก็ต้องไปเข้าใจไหม ไปสิ
ค่ะ พาชูเข้ามาในบ้านจริงๆด้วย รับสิคุณโอ๊ต
เอา เสร็จแล้วเหรอคะ เฮ้ย แกเข้ามาได้ไงอะ ฉันจะให้แกออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ กลับมาทำไม
ที่รักคุยกับใครอยู่เหรอ เอาเฮ้ย ไหนเธอบอกทางสะดวกไง
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันเป็นแค่แม่บ้าน ทำอะไรเราไม่ได้หรอก แล้วถ้าแกปริปากพูดแม้แต่เอะเดียว แกเดือดร้อนแน่
คุณยิ้ม ฉันว่าคุณยิ้มอย่าหลอกคุณโอ๊ตเลยค่ะ
เฮ้ย พูดอะไรออกมา แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหลอกเว้ย มันมาชอบเมียกูเอง
ไป ออกไปได้ละ น่ารำคาญ เอ้า ยังอีก นี่ อีกไม่นาน ฉันกับพี่โอ๊ตก็จะแต่งงานกัน แล้วหลังจากนั้น ฉันก็จะเป็นเจ้าของบ้าน ฉันไล่แกออกแน่ ออกไป
เนี่ยที่รัก อย่าไปสนใจมันเลย เรามาสร้างความสนุกกันดีกว่า
พวกพี่ขนไปให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกย้ายของออกจากบ้านฉันทำไม เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้สินะคอฟฟี่เนาะ
มีอะไรเหรอยิ้ม
พี่โอ๊ต นี่มันอะไรกันอ่ะ เขาย้ายของออกจากบ้านเราทำไม
เดี๋ยวนะ ยิ้มพูดอะไรผิดหรือเปล่า นี่บ้านพี่ ไม่ใช่บ้านยิ้ม
หมายความว่ายังไง
แล้วนี่อะไรล่ะ ยิ้มหลอกพี่ทำไม อ๋อ เพราะเงินสินะ ไอ้ผู้หญิงหน้าเงิน
เปล่าเลยนะ
ยิ้มยิ่งพูด ยิ่งทำให้ตัวเองดูทุเรศอ่ะ ยิ้มมีแฟนอยู่แล้วทำไมไม่บอกพี่ และยังพากันมาที่บ้านพี่อีก คงไม่ใช่ครั้งแรกสินะ พี่นี่มันโง่เอง ที่ตอนแรกจะยกบ้านหลังนี้ให้ยิ้มตั้งแต่แรก แต่ก็ถือว่าโชคดีของพี่นะ ที่มีแม่บ้านทำให้พี่ตาสว่าง ตอนนี้พี่ก็ขายบ้านหลังนี้แล้ว เราก็เลิกติดต่อกันซะ ส่วนหนี้ที่ยิ้มก่อไว้ ก็ชดใช้เองแล้วกัน เดี๋ยวขนของไปบ้านใหม่ผมเลยนะครับ
คอฟฟี่มาเร็วไปบ้านใหม่เร็ว
เดี๋ยวเร็วเร็ว
เราไปบ้านใหม่กัน
เดี๋ยวพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่ทิ้งฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะ